ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม ทอพลจันทร์ดัมซิ่งนะครับ วันนี้จะมาพามาชม ทีมงานช่างโก๋ฝังธน อยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ วันนี้ทำการขยายเลนขยายขยายสระ แมคโครกำลังคุยเลนออก อ้าว อ้าวรถไถลงไปทำไมครับเนี่ย เอ้า โอ้โหรถไถ ลงไปช่วยครับ โอ้ถือว่าแรงจัดจ้านครับทีมงานช่างโก๋ แมคโครเวียง แมคโครเวียงเลน รถไถลงไป ในสระเลยครับ ดันเลนให้ แมคโคร คุยเลนต่อ โอ้ ใจถึงพึ่งได้ครับ เถ้าแก่สั่งครับ รถไถลงอย่างเดียวเลยทีนี้ โอ้ฝั่งนี้ย้อนแสงครับภาพอาจจะไม่ชัด ตอนนี้กำลังลงงาน ลงงานเที่ยวใกล้ๆสองร้อยเที่ยว แต่ก็ลงยังไม่เสร็จครับต้องเคลียร์โคลนออกก่อนเพราะว่านี่ก็ เตรียมทำทางลงแล้ว เจ้าของสระได้บอกไว้ว่า เอาลึกได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ แล้วแต่จะเอาได้ก็โอ้โห ลงทุนขนาดนี้แล้วต้องเอาลึกนะครับทีนี้ น่าจะประมาณ เกือบสิบเมตรนู่นเลย เพราะว่าเคยเคยเอาแล้วสระขนาดนี้ได้อยู่มาแปดเก้าเมตร เพราะว่าเตรียมเปิดปากบ่อเปิดปากสระ ก็จะเปิดไปไกลหน่อยครับ นี่ รถดำ จอดรอครับรถดำ ดำทีมงาน จอดรออยู่ด้านบน รออยู่ด้านบน อ่ะเดี๋ยวเราชมกันต่อครับ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าครับฝั่งนี้ย้อนแสงครับ ชมกันต่อครับ เถ้าแก่น้อยครับเถ้าแก่น้อยครับ กับรถไถ Mu สี่เก้า ครับ แกะมาได้ สามสี่เดือนครับเอาครับดันเลยครับ ดันครับ ความแรงครับ ถ้าพื้นไม่แข็งก็ยากเหมือนกันครับตอนนี้ถือว่าพื้นบ่อมันแข็ง พื้นบ่อมันแข็งมันก็ลงได้ครับ เอายังไงครับ โอ้โหดูครับ แข็งอะคือร่างแข็งเลยครับเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว มาแล้ว นี่ครับ ตอนบ่ายแล้วบ่ายสองแล้ว คาดว่าน่าจะเคลียร์แต่โคลนก็ น่าจะทั้งวัน รถดำเลยจอดเลยครับวันนี้ ได้อยู่คนละ สิบกว่าเที่ยวสิบห้าเที่ยว ปกติเขตบุรีรัมย์มันต้องซื้อดินนะครับอันนี้เขาให้ แต่ว่า ให้เอาเลนออกให้เขา ขยายนิดเดียวขยายแค่ ทางลง ถ้าเกิดให้ซื้อดินในสภาพแบบนี้ไม่คุ้มค่าน้ำมันรถแมคโครเคลียร์โคลนนะครับ ไม่คุ้มครับเอาไปแล้วครับโอ้ มิดล้อก็ไม่กลัวครับ โอ้จัดจ้านครับ สุดจัด บ่อนี้นี่รถไม่แรงอยู่ยากครับ ไม่แรงนี่อยู่ยากเลยบ่อนี้ครับ อ่าโอเคครับ ฝากไว้ นิดหน่อยครับ พอดีไม่ค่อยมีเวลาด้วยขับรถดำ ไม่ค่อยได้ถ่ายครับถ้าถ่ายก็สนุกเลยละครับ โอเคครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ